เราจะมาดูกันว่าเฮ้ยดอกเนี่ยมันมีโครงสร้างอย่างไร นะครับต้องบอกกันนะครับว่าภาพภาพนี้เนี่ยมันเป็นโครงสร้างของดอกทั่วไป นะครับมันคือดอกที่เป็นดอกเอามาเป็นตัวอย่างเฉยๆดังนั้นนั่นแปลว่าไม่ใช่ทุกๆดอกนะครับจะต้องมีโครงสร้างหรือหน้าตาอย่างนี้เสมอไปนะถ้าเป็นดอกของพืชชนิดอื่นหน้าตาก็แตกต่างกันโครงสร้างก็อาจจะ ไม่ได้มีโครงสร้างครบเหมือนกับ ดอกดอกนี้ ซึ่งตามที่เราเคยเรียนกันมานะครับดอกเนี่ยจะมีองค์ประกอบอยู่สี่ส่วนหลักๆโอเคปะก็คือสองกลีบสองเกสรครับรวมเป็นสี่เนาะสองกลีบคืออะไรกลีบเลี้ยงและกลีบดอก สองเกสรคืออะไรเกสรเพศผู้และเกสรเพศเมียสองกลีบสองเกสร โอเคปะนะครับทีนี้ครับเราจะมาดูว่าเฮ้ยแต่ละส่วนเนี่ยมันอยู่ตรงไหนและหน้าที่ของมันคืออะไรนะครับส่วนแรกครับคือส่วนของ กลีบเลี้ยงครับนี่ตรงนี้เลย นะครับกลีบเลี้ยงเนี่ยจะเป็นส่วนนอกสุดของดอกเลยนะครับก็คือมันจะเป็นแผ่นสีเขียวนะครับปกติเราจะเห็นเป็นแผ่นสีเขียวเนาะปกคลุมดอกเอาไว้อยู่เพราะว่าหน้าที่ของกลีบเลี้ยงเนี่ยนะครับมันคือปกป้องดอกครับปกป้องดอกเวลาที่ดอกเนี่ยมันยังโตไม่เต็มที่คือมันยังหุบอยู่มันยังเป็นดอกตุ่มๆเล็กๆอยู่เนี่ยจะมีกลีบเลี้ยงสีเขียวปกคลุมอยู่นะครับหรืออาจจะเป็นกรณีที่เฮ้ยดอกมันมีการหุบมีการบานนะครับอาจจะได้รับการกระตุ้นจากแสงอะไรก็ว่าไปมันก็จะมีตัวกลีบเลี้ยงเนี่ยนะครับคอยปกคลุมปกป้องตัวดอกด้านในอยู่นะครับกลีบเลี้ยงหน้าที่ปกป้องดอกนะครับนั้นมันเลยต้องอยู่นอกสุดเนาะนะครับจบไปกลีบเลี้ยงหนึ่งกลีบจบไปแล้วอีกหนึ่งกลีบคือกลีบดอกนะครับกลีบดอกเนี่ย จะเป็นส่วนที่มีความ สวยงามสีสันสวยงามนะครับเพราะอะไรเพราะหน้าที่ของมันครับกลีบดอกหน้าที่ของมันหลักๆคือล่อแมลงหรือพูดง่ายๆครับทำให้ดอกมันเด่นขึ้นมามีสีสันที่ฉูดฉาดสีสวยทำให้ดอกมันเด่นเพื่ออะไรครับเพื่อให้มีสัตว์มีสิ่งมีชีวิตอื่นๆนะครับมาช่วยในการถ่ายละอองเรณู โอเคป่ะนะครับนะครับสองกลีบจบไปครับกลีบเลี้ยงกลีบดอกอีกสองอย่างครับคือเกสรเพศผู้และเกสรเพศเมียครับนะเกสรเพศผู้คือส่วนนี้ครับ นี่นี่เกสรเพศผู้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 นะครับเกสรเพศผู้เราจะแบ่งได้ออกเป็นสองส่วน นะครับคือส่วนด้านบนนี้ครับ ที่เราเห็นเป็นก้อนๆนะครับก้อนๆตัวเนี้ยนะอันนี้คือส่วนของอะไรนะครับอันนี้คือส่วนที่เราเรียกว่า อับเรณูครับ ส่วนที่เรียกว่า อับ เรนูนะครับ ส่วนส่วนนี้จะเป็นบริเวณที่มีการสร้าง เรนูครับหรือเราชอบเรียกว่าละอองเรนูนั่นแหละสีเหลืองๆผงๆนะครับนั่นแหละ บริเวณที่มีการสร้างคือต้องเป็นอับเรนูซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเกสรเพศผู้นะครับ สีเขียวตรงนี้มันคือก้านชูอับเรนูครับ นะก็จะเป็นส่วนหนึ่งของเกสรเพศผู้เช่นกัน นะสองส่วนนี้มันคือเกสรเพศผู้นะครับ เกสรเพศผู้จะประกอบด้วยอับเรนูและก้านชูอับเรนูคือเกสรเพศผู้ นะครับส่วนเกสรเพศเมียครับเกสรเพศเมียเราจะแบ่งเป็นสามส่วนครับเกสรเพศเมียก็จะมีส่วนแรกครับคือส่วนตรงนี้ เขาเรียกว่าเป็นส่วนของยอดเหมือนยอดหอคอยนะครับมันคือยอดเกสรเพศเมียครับ ส่วนนี้คือ ยอดเกสรเพศเมีย และส่วนนี้ครับส่วนนี้ ส่วนนี้คือส่วนของก้านชูเช่นกัน นะครับมันคือก้านชูยอดเกสรเพศเมียครับ นะครับและส่วนสุดท้ายครับเรามีหนึ่งมีสองส่วนที่สามครับมันคือส่วนของก้อนก้อนนี้ครับทั้งก้อนเลยก้อนก้อนนี้ทั้งก้อนเลยครับเราเรียกมันว่า ส่วนของรังไข่ครับ ส่วนของ รังไข่ นะครับแสดงว่าตอนนี้คืออะไร เกสรเพศเมียจะประกอบด้วยสามส่วนหลักๆครับยอดเกสร ก้านชูยอดเกสรเพศเมีย นะครับและส่วนของรังไข่ครับ โอเคปะอันนี้เป็นองค์ประกอบของเกสรเพศเมีย นะครับ เกสร เพศเมียซึ่งนะครับเราต้องโฟกัสเข้าไปในจุดจุดนี้นิดหนึ่งครับคือในรังไข่เนี่ยนะครับ มันแน่นอนเนาะตามชื่อของมันรังไข่ รังคือข้างในเราต้องมีอะไรอยู่ครับไข่อยู่ถูกปะเหมือนรังของไข่ไก่อะไรเงี้ยรังไข่รังไก่นะครับแปลกๆเนาะรังไก่รังไข่ไก่อย่างนั้นก็ต้องมีไข่อยู่นะครับแต่ว่าไข่ที่นี้เนี่ย มันไม่ได้เป็นไข่ที่แบบโอ๊ยเป็นเซลล์ไข่ที่วางๆสเปะสปะนะครับเซลล์ไข่ของในพืชเนี่ยนะครับมันจะอยู่ใน นี่ครับอวัยวะนี้เป็นห้องเล็กๆครับเม็ดกลมๆเราเรียกตัวนี้ว่า ออวูครับ ออวู โอเคปะออวู นะครับซึ่งถ้าน้องๆคนไหนเนี่ยขึ้นม หนึ่งนะครับเราจะเรียนเรื่องนี้เลยนะเรื่องนี้หน้าตาแบบนี้เลยนะครับเราจะเน้นไปที่เรื่องของการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศโอเคปะของพืชดอกนะครับการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศก็ต้องมีเพศถูกไหมมีเซลล์สืบพันธุ์เกี่ยวข้องก็ต้องมีเซลล์สเปิร์มมีเซลล์เอกถูกไหมครับเซลล์สเปิร์มจะสร้างที่บริเวณของอับเรนูครับอยู่ในเรนูเนาะเกี่ยวข้องกับเซลล์สเปิร์มส่วนเซลล์ไข่ครับจะอยู่บริเวณของรังไข่เนี่ยรังไข่ก็จะมีเซลล์ไข่อยู่เซลล์ไข่จะอยู่ในอีกก้อนเล็กๆตัวนี้ครับคือออวู โอเคปะโอเคปะ นะครับเดี๋ยวน้องๆจะไปเรียนกันนะครับสำหรับคนที่ขึ้นม หนึ่ง เนาะ อ่ะส่วนโครงสร้างอื่นๆนะครับที่อาจจะไม่ได้เป็นโครงสร้างของดอกเนาะอย่างเช่นฐานรองดอกก้านชูดอกก็คือส่วนตรงนี้แหละ นะครับ โอเคนะโอเคนะแล้วก็พูดทิ้งท้ายไว้หน่อยนะครับว่าภาพภาพนี้เป็นภาพทั่วไปเป็นตัวอย่างเฉยๆบางดอกอาจจะขาดองค์ประกอบบางส่วนก็ได้นะครับอย่างเช่นเป็นดอกแยกเพศดอกแยกเพศคือในหนึ่งดอกก็จะมีแค่หนึ่งเกสรแสดงว่าถ้าดอกดอกนั้นเป็นดอกเพศเมียก็จะมีแค่เกสรเพศเมียครับดอกเพศนั้นดอกเอ่อดอกนั้นเป็นดอกเพศผู้ก็จะมีแค่เกสรเพศผู้โอเคปะ หรือบางดอกอาจจะขาดกลีบดอกเลยก็ได้ก็มีเช่นกันบางดอกอาจจะขาดส่วนของกลีบเลี้ยงก็ได้เช่นกันนะครับดังนั้นน้องๆจะต้องรู้จักพวกคำที่เขาใช้เป็นประเภทเนาะพวกดอกครบส่วนดอกสมบูรณ์ดอกสมบูรณ์เพศ อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องไปเรียนในม หนึ่งนะครับจริงๆประถมน่าจะพอผ่านมาแล้วแหละนะครับ